ใครที่ไม่รู้วิธีการเชื่อมต่อ Xiaomi Smart Band 9 Pro คลิปนี้มีคำตอบ ซึ่งเป็นหนึ่งในสมาร์ทวอทช์ที่มีฟังก์ชันที่หลากหลาย และดีไซน์ที่สวยงาม ถ้าสำหรับใครที่เพิ่ง unbox มาหน้าตาของนาฬิกานั้นจะเป็นแบบนี้ มันจะขึ้นให้เราเลือกภาษาในการใช้งาน ซึ่งในตัวอย่างนี้ผมนั้นจะเลือกเป็นภาษาไทย แล้วสมาร์ทวอทช์ของเรานั้นก็จะไปบอกว่าให้เราไปโหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Mi Fitness แล้วพอเลื่อนลงไปก็จะมี QR code ให้เราสแกนได้เลยนะครับ หลังจากที่เรามาหน้า QR code แล้วนะครับ ให้เรานั้นเอาโทรศัพท์ของเรานั้นมาสแกนที่หน้า QR code ได้เลย แล้วมันจะเด้งเข้าไปหน้าดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ก็สามารถกดดาวน์โหลดได้เลยครับ หลังจากที่เรามาหน้าแอปพลิเคชันแล้วให้เรากดยอมรับเงื่อนไขต่างๆของแอปพลิเคชันให้หมดนะครับ ทางแอปพลิเคชันก็จะแจ้งเตือนมาให้เราเลือกภูมิภาคที่เราอยู่ แล้วเราก็เลือกภูมิภาคได้เลย อย่างตัวอย่างผมเลือกเป็นประเทศไทยนะครับ แล้วก็กดเพิ่มไปได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปล็อกอินแล้วก็สมัครแอปพลิเคชันให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วมันก็จะขึ้นหน้าต่างแอปแบบนี้เลย แล้วเราจะเพิ่มอุปกรณ์ยังไงให้เราไปที่คำว่าอุปกรณ์นะครับ เราไปกดที่เครื่องหมายบวกด้านบนนะครับ แล้วก็ไปที่คำว่าสแกน แล้วเราก็ไปสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนแรกเหมือนเดิมได้เลยนะครับผม แล้วหลังจากนั้นตรงหน้าจอของโทรศัพท์นั้นก็จะมีขึ้นมาว่าจับคู่นะครับ ก็จะเป็นรุ่นที่เรานั้นได้เชื่อมต่อ อย่างตัวอย่างก็จะเป็น Xiaomi Smart Band 9 Pro นะครับ แล้วเราก็กดเชื่อมต่อไปเลย แล้วหลังจากนั้นนะครับ ที่หน้าจอของนาฬิกาเรานั้นก็จะมีให้เรานั้นกดยืนยันอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็กดยืนยันไปได้เลยครับ เราก็สามารถใช้ Xiaomi Smart Band 9 Pro ได้แล้วนะครับ แล้วพอเรากดเชื่อมต่อเสร็จแล้วนาฬิกาของเรานั้นก็พร้อมใช้งานแล้วครับผม ด้วยฟังก์ชันต่างๆ การเก็บข้อมูลต่างๆนะครับ เราก็สามารถมาดูในสมาร์ทโฟนของเรานั้นได้เลย แล้วเรานั้นยังสามารถตั้งค่าฟังก์ชันต่างๆ ได้ในมือถืออีกด้วยนะครับ ถ้าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามและกดหัวใจไว้ด้วยนะครับผม ถ้าหากใครมีคำถามสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ